ฮัลโหล สวัสดีค่ะ lifestyle by somsa นะคะ มาวันนี้ซังซ่าจะมา ซังซ่าจะมาแนะแนวงาน DIY นะคะ งาน DIY เราคำนึงถึงตรงไหนก่อนนะคะ งาน DIY เราคำนึงถึง เสียรูปทรง แล้วก็ เน้นลูกเน้นสไตล์ลูกค้านะคะ แล้วก็ว่าลูกค้าชอบสไตล์ไหนนะคะ แล้วก็ อันไหนผ้ายืด อันไหนผ้าเนื้อตายนะคะ คำว่าผ้ายืดก็คือเหลือไว้เหลือชิดตัวได้ แต่ถ้าผ้าเนื้อตายผ้าไม่ยืด เราต้องเหลือเผื่อข้างละนิ้วนะคะ อย่างเขาเขาว่าพอดีตัวอย่างเงี้ย ก็ต้อง โอ้ย เดี๋ยวนะคะ โทษที ช่างซ่ามองเห็น มองดูว่าลูกค้ามาปะ นี่แหละค่ะ ให้เราโฟกัสที่ดูว่าผ้าแก้ทรงทุกส่วนนะคะ ไม่ใช่แต่กางเกงนะคะ พวกเสื้อพวกอะไรเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่า เป็นผ้ายืดเราก็เผื่อ เราคิดเผื่อ ผ้ายืดไม่ต้องเผื่อก็ได้ ไม่สมมุติว่า อ่า ถ้าอยากให้ได้รัดรูปอย่างเงี้ย เราก็เอาแค่ครึ่งนิ้วอะค่ะ แล้วทีนี้พอถ้าสมมุติว่าผ้าเนื้อตายอย่างยีนอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เนี่ยที่ช่างซ่ารื้อออก อันนี้คลิป อันนี้คลิป คลิปสอนเอาเอวเข้าเอวออกช่างซ่ามีเยอะแล้วนะคะ ใน YouTube อะค่ะ ก็ในลักษณะ เลาะอย่างเงี้ย เลาะอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าเอวเขายี่สิบเก้าอย่างเงี้ย ให้เหลือไว้สามสิบนะคะ อันนี้คือผ้าเนื้อเต็มค่ะ ไม่ใช่ผ้ายืดนะคะ แต่ถ้าผ้าเนื้อยืดอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ผ้ายืดอย่างเงี้ย เราค่อย เราค่อย อ่า ชิดได้ค่ะ อันนี้คือจะมาแก้ไขที่ อันนี้จะมาแก้ไขที่เอวนะคะ สะโพกได้ เนี่ยผ้ายืดจะมีปัญหา เห็นผ้ายืดนะคะ ผ้ายืดจะมีปัญหาเรื่อง เรื่องเอวนะคะ เอวแบะ เห็นไหมคะ เนี่ย ทั้งที่ไซส์อะไรต้นขาอะไรลูกค้าได้หมดค่ะ เขาจะมีปัญหาแต่เวลาใส่ไปใส่มาเอวอ่ะ เอวจะยืดและแบะออกไปไม่กระชับนะ เห็นไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าพวกนี้นะ ถ้าเราเอาเข้านะคะ เราจะ ถ้า ถ้าเราเอาเข้านะ เราจะไม่เน้นเนื้อสะโพกนะคะ พวกสะโพกอะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะ พวกเนื้อสะโพกอะไรไม่ต้อง ไม่ต้องนะคะ เพราะว่า ของเขาพอดีค่ะ แต่เอวแบะ พูดภาษาของช่างเนาะ เอวเขาจะแบะออกแล้วไม่กระชับที่ ที่ ที่เอวของเขาอะค่ะ นะคะ ต้องดูด้วยนะคะ บางคนก็จะสะโพกของเขามันแน่นแล้ว สะโพกพอดีแล้ว แต่เอว เอวมันเป็นผ้ายืดอะค่ะ ให้เราแก้ไขเฉพาะ เฉพาะไอ้นี่นะคะ เฉพาะเอวนะคะ อย่าไปลงมาถึงไอ้นี่เขานะ ต้องดูด้วยนะคะ ต้องมองหุ่นลูกค้าเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ ช่างสังเกตนะคะ ถ้าเป็นช่าง ถ้าเป็นช่าง ดี ไอ วาย น่ะ ช่าง ช่างสังเกตหนึ่ง สังเกตว่าลูกค้าสไตล์ไหน สังเกตว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ รัดน้อยรัดมาก แล้วก็สังเกตหุ่นลูกค้านะคะ บางคนเอวเล็ก สะโพกใหญ่ บางคน อ่า เอวใหญ่สะโพกไม่มีอะไรประมาณนี้ค่ะ ต้อง ดี ไอ วาย ก็ต้องดู ดูหุ่นลูกค้าเป็นหลักอะค่ะ แล้วก็สไตล์ เราจะเข้าใจลูกค้าแล้วก็ลูกค้าจะติดเรามากค่ะ อันนี้เอาเอวเข้านะคะ ก็เอาเอวเข้าก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ ตรงนี้ก็ ก็จะต้องไหลลงมาหน่อยค่ะ ลักษณะเอาเอวเข้า เพื่อให้มันเกาะ เกาะกับเนื้อผ้าที่เรา เนื้อผ้าที่เรา อ่า เอาเอวเข้าค่ะ พวกผ้ายืดนะคะ อันนี้คือผ้ายืด เอวสะโพกได้แต่เอวเบะ เนี่ยค่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เราจะเอาลงประมาณนี้นะคะ สมมุติว่าครึ่งนิ้ว คุณเอา อ่า อ่า ชอล์กสีเหลืองมาหน่อย อันนี้มันเข้ากับเนื้อยีนเลยมัน โอ้นี่ไง เนี่ย เห็นไหมคะ แหลมแหลมลงมาอย่างนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหม แหลมแหลม อันนี้หักมุมนะคะ แหลมแหลมลงมาอย่างนี้นะคะ เห็นไหม หักมุมลงมาอย่างนี้ ตามตะเข็บนะคะ ถ้าไม่เยอะก็ไม่ต้องตัดผ้านะคะ เสร็จแล้วเราก็ เสร็จแล้วเราก็มาล้มตะเข็บ ที่เราเย็บเข้าแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย เราก็มาล้มตะเข็บให้เป็นรอยเดิมเนี่ยค่ะ เป็นรอยเดิมขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ หลังจากเราเย็บเข้าแล้ว เสร็จแล้วตรงเนี้ย เอวแล้วทีเนี้ย พอเรารู้ปริมาณเนื้อที่เรา เราเย็บเข้าแล้วคืนตะเข็บแล้วใช่ไหมคะ ตะเข็บต้องให้ตรงเนี้ยเสมอกันขึ้นมาให้เป็นลายเดียวกันนะคะ ที่เราเอาเข้าน่ะ ให้มันมาจรดกันกับตะเข็บใหม่พอดีเก็บเก่านะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้มตามตะเข็บเดิมนั่นแหละค่ะ ขึ้นไป พอเราได้ตรงนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วเลยนี่ข้างบนนะคะ ข้างบนเราจะเอาเข้าเยอะหน่อยนะคะ อันนี้คือช่วงบนของเอวนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม อันนี้เราจับได้ว่าข้างละนิ้ว เห็นไหมคะ ข้างละนิ้ว แล้วเราก็จะเอาลงมาในลักษณะแบบนี้นะคะ หมายถึง เอ่อ สะโพกเราไม่แตะไงคะ นี่คือการเอาเข้าของผ้ายืดนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ข้างบนเอวเนี่ยจะนิ้วหนึ่ง แต่ช่วงลงมาที่ ช่วงลงมาที่ ที่ ที่ ที่สะโพกเนี่ย ที่เราเอาเข้าหน่อยนึงเนี่ย ให้มันได้กันนะคะ balance นะคะ แต่ว่าช่วง ช่วงเอวอ่ะจะเยอะ เนี่ยแหละค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเราต้องเย็บเข้าในลักษณะนี้นะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้จะเยอะนะคะ ช่วงนี้จะน้อยนะคะ อันนี้ครึ่งนิ้ว อันนี้นิ้ว ข้างละนิ้วก็คือสองนิ้วนะคะ อันนี้ครึ่งนิ้วพอนะคะ ลงมา พอลงมาแล้วเขาจะ balance กับตัวนี้ที่เราเอาเข้าครึ่งนิ้วอะค่ะ นั่นแหละ แล้วทุกอย่างก็ประกอบคืน ประกอบคืนนะคะ วิธีเอาเอวผ้ายืดเข้านะคะ นี่แหละค่ะ ข้างในก็สไตล์เดียวกันให้ผ้าเสมอกันที่เราเอาเข้าทั้งนอกทั้งในอะค่ะ อันนี้ก็เวลานั่นเราก็เย็บให้ตะเข็บคืนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ครึ่งนิ้ว อันนี้ครึ่งนิ้วเขาจะมาบรรจุกันเลยค่ะ แล้วก็ต่อลักษณะเดิมของเขาเย็บยังไงแล้วก็คืนนะคะ นี่แหละค่ะ แต่สมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเราเย็บแล้วนะคะ เย็บแล้วให้เราเวลาเราเย็บแบะตะเข็บด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เวลาเราเย็บคืนเราแบะตะเข็บด้วยนะคะ เนี่ยเย็บติดแล้วแบะตะเข็บแล้วก็เย็บคืนนะคะ ง่ายๆไม่ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ แนะนำเทคนิควิธีเอวเบะสะโพกไม่ต้องนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ แล้วเรื่องตัด ตัดขานะคะ ตัดขาก็อันนี้กี่นิ้ว อันนี้อยู่ที่ สี่นิ้ว ถ้าสี่นิ้วเราก็ตัดสามนิ้วครึ่งนะคะ สามนิ้วครึ่ง เพื่อ เพื่อพับ เนี่ยค่ะ สี่นิ้ว สี่นิ้วครึ่ง ให้เราตัดสามนิ้วครึ่ง เผื่อไว้พับนิ้วหนึ่งอะค่ะ ตัดเลยนะคะ เนี่ยช่างท่าตัดแล้วนี่เห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ปึ๊บ นี่ ต้องเผื่อนิ้วหนึ่งนะคะ ไว้เย็บตะเข็บ อย่างตัวเนี้ย เห็นไหมคะ อย่างตัวเนี้ยก็ตะเข็บหนึ่ง ตะเข็บหนึ่งพับขึ้น อันนี้ความยาวนิดเดียวนะคะ เราก็ อันนี้คือความยาวเขาเหยียบส้น ลักษณะที่ใส่แล้วเหยียบส้นนะคะ ตัดออกแค่นี้นะคะ แล้วก็พับขึ้น ไม่เยอะค่ะ อันนี้คือลักษณะลูกค้าใส่แล้วเหยียบส้นนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เย็บขึ้นเลย ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to next clip นะคะ ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ